ยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน Anime Battle Arena หรือ ABA เป็นการต่อสู้ประชันหน้ากับเหล่าตัวละครจากอนิเมะต่างๆมากมาย ผู้ที่ชนะจะได้รับเงินรางวัล Robux ซึ่งทางทีมงานจะให้ Robux แต่ตอนนี้ทีมงานยังไม่มี Robux บัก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  เอาล่ะตอนนี้ฉันได้วางเดิมพันแล้ว เด็กของฉันที่ฉันเลือกมาเนี่ยฉันบอกได้เลยว่าฉันสามารถที่จะสู้กับเจ้าคนที่แกเลือกมาไว้เด็กของฉันเนี่ยเป็นเจ้าของร้านของชำเด็กคนนี้ถือว่าเป็นผู้ที่โชคดีมากรังแคเต็มหัวเลยสีเขียวด้วยเด็กที่แกเอามานะอินฮารุกิระหว่างที่รอเด็กของแกฉันอยากจะดูประสิทธิภาพเด็กของฉันว่าเด็กของฉันเก่งมากแค่ไหนฉันไม่อยากพนันนะแต่เด็กของฉันน่ะชนะแน่นอน
โอ้โห
ใครมาเป็น trail runner
โอ้โห
เยับยับยะฮูนี่เหรอ
โอ้โห
คนเก่งฟ้าประทานเด็กของแกเนี่ยแกรู้ใช่ไหมว่าถึงจะชนะฉันก็ยังไม่มี Robux ให้นะ
โอเค
ถ้าพร้อมแล้วกระโดดหน่อยสิเจ้าหนูน้อย และนี่คือด่าน Sport Festival เอ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลยเออนั่นแหละ โอ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยคนเก่งฟ้าประทานโต้ตอบกลับครับยังไงยังไงตอนนี้ถ้าเกิดตายถือว่า ring out นะครับ เรียบร้อยหนึ่งแต้มให้กับคนขายร้านของชำ
เลือดมันน้อยนะน่ะ
เลือดใครครับ
รีเลือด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 
เอา เดี๋ยวขอรีเลือดก่อนครับแป๊บนึงครับทำเอารีเลือดเลย เต็มตัวใน5 4 3 2ไป เอาเดี๋ยวเอาละตอนนี้คนเก่งฟ้าประทานนะครับเรียบร้อยตอนนี้เรื่องของคนเก่งฟ้าประทานนั้นอยู่ที่ตรงกลางจะหมดเรียบร้อยแล้ว
กระสุนวิญญาณ
โอ้โห 2-0 ครับผมไม่อยากพนันนะแต่ใครมันปรบมือวะ
ผมเอง
ปรบมือทำไมล่ะฮะกรรมการเคลียร์เลือดกรรมการเคลียร์เลือดเคลียร์เลือดเคลียร์เลือดครับเคลียร์เลือดก่อนเคลียร์เลือดก่อน โอเคอ้าวเลือดเขาเลือดเขาไม่ใช่เลือดผม
เฮ้ยเอาว่ะยังเอาอยู่
ผมขอไปดูหน่อยครับอยากเห็น skill อยากเห็น skill เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้โห เก่งจริงๆเฮ้ย 3-0 ครับคาดอฟฟี่เป็นฝ่ายชนะ คาดอฟฟี่สามารถเลือกได้ว่าจะสู้กับใครครับถ้าอยากสู้กับใครเดินไปหาเขาคนนั้นเลย คาดอฟฟี่เล็งไปยังเนวี่คิลเลอร์ครับเอา เอ้ยคาดอฟฟี่โอ้ ผมไม่เกี่ยวผมมาดูเอาละครับตอนนี้เราได้รู้ผลผู้แพ้ผู้ชนะแล้วต่อไปจะเป็นการเล่นของจริงแล้วผมอยากรู้จริงๆว่า zoom punch ของผมเป็นยังไง zoom punch 1,000,000%
อะไรวะ
ผมใช้ทุกตัวเอาดิผมตัวฟรี Robux ผมไม่มีเพราะเกมผมยังไม่เสร็จเกมผมเสร็จแล้วอย่าลืมไปอุดหนุนนะครับสันไหลตัวเย็นแหละบ้าเอ้ยแล้วมันจะเล่นยังไงในเมื่อมันชาร์จอย่างเงี้ย
โอ้ย
โอ้ย เหมือนผมมาให้เขายำยังไงไม่รู้
เออ
ดาปักแอนลัก ใครมาทีบฉันแค่หาคนใกล้ตายแล้วสอยมันดีกว่า <laughs> มันน่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดใช่ไหมไม่โดน ไอ้บักลอยนี่มันผันพลือแล้วเราฮะมันผันพลืออันเอ้ยทำไมได้เราเปรตนี่เหรอฮะ อีได้กาไม้วันเนียนฮะฮะหรือการต่อเช้ามันผันพลืออย่าให้แลกตาอย่าให้แลกตาฮะมันผันพลือ โจนาธานถึงต้องใช้ภาษาภูมิลำเนาเก่าของเขา30 วิสุดท้ายฉันอยากจะแสดงให้ทุกคนเห็นว่า ดาบของฉันสามารถใช้กับพระ
ไม่ได้ต่อยต่อข่าว
ตอนนี้ทุกคนก็ได้รู้แล้วว่าพวกเรานั้นไม่คู่ควรต่อการกับการต่อสู้กับผู้ที่เราได้คัดเลือกมาครั้งหน้าแกต้องต่อสู้กับคนดูอีกครั้งหนึ่งคาดอฟฟี่ฉันจะเลือกคนดูที่คิดว่าเจ๋งที่สุดมาต่อสู้กับแกฉันไม่อยากพนันนะ แต่ฉันคิดว่าแกแพ้แน่ๆเอาละฉันขอล้างตาอีกตาหนึ่งและในครั้งนี้เล่นกันเป็นกลุ่มผมขอเปลี่ยนตัวบ้างละผมอยากจะตามหาน้องสาวของผมเนซุโกะจังอยู่ไหนเนซุโกะ หมันไส้อะไรปะวะฮะพลื้อแล้ว
สาดปืนกลยางเยอะ
คารุงะแดนเซอร์ คารุงะ รอฉันก่อนรอฉันเก็บตังค์ไปซื้อตัวใหม่ก่อนตอนนี้อันติฉันได้แล้ว ปราณเพลิง โอ้ยเพิ่งได้ใช้มันผันพลือแล้วอีกตายแล้วว่างั้นนะฮะอีกใช้ต่อเช้าฮะมันผันพลือมัน
ผมมีคานอฟฟี่รักแม่
ระหว่างนี้เราต้องไปใครมันเป็นไรวะออกไประยะห่างแต่ว่าโควิดอยู่ เอาละก่อนอื่นเดี๋ยวฉันขอปิดคลิปก่อนตอนนี้เป้าหมายของผมคือผมต้องไปฟาร์มเงินก่อนเพื่อเปลี่ยนตัวละครได้แล้วก็เดี๋ยวเราจะคัดเลือกผู้เข้าแข่งขันมาต่อสู้กับแชมป์ของเราใน part นี้นั่นก็คือคุณคานอฟฟี่23หรือคานอฟฟี่ฉายาคานอฟฟี่รักแม่เอาล่ะถ้าเกิดว่าอยากที่จะร่วมสนุกอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ตามด้านล่างข้างนี้เลยแล้วเจอใหม่ครั้งต่อไปกับRoblox ABA ครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย